ในปี 2566 เป็นโอกาสครบรอบ 12 ปี ของมูลนิธิหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญ และครบรอบการมรณภาพ 30 ปี ของท่านอาจารย์พุทธทาสอินทปัญโญ นายแพทย์บัญชาพงษ์พาณิชย์ ผู้อำนวยการหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญ ถือโอกาสเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมสร้างสังคมรมณีย์ ขับเคลื่อนงานธรรมให้กว้างไกล เริ่มสะสมบุญกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ผมบัญชาพงษ์พาณิชย์ครับเป็น เด็กสวนโมกข์แล้วก็ทุกวันนี้เขาใช้เป็น ผู้อำนวยการสวนโมกข์กรุงเทพหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญครับ สวนโมกข์กรุงเทพเนี่ยชื่ออย่างเป็นทางการก็คือเป็นหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญพอเป็นหอจดหมายเหตุก็มีวัตถุประสงค์ในการเก็บหลักฐานงานของท่านอาจารย์พุทธทาสไว้เพื่อให้คนให้อยู่ยืนยาวสมบูรณ์แบบแล้วคนเข้าถึงได้แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้ พอดีเรามาตั้งอยู่ที่สวนรถไฟ ก็เลยไหนๆนะได้ที่ดีแล้วก็จะให้ที่นี่เป็นที่บ่มเพาะพัฒนาชีวิตและก็จิตใจให้มีความอิ่มเอิบแล้วก็กล้าแข็งพอที่จะไปอยู่ในโลกที่มันร้อนขึ้นทุกทีนะครับก็ตั้งใจที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ส่งเสริมการเอาธรรมะไปใช้ในชีวิตและก็ในจิตใจถามว่าในวาระที่เราทำมากัน12 ปีเป็นยังไงบ้างผมต้องใช้คำว่า 3 เรื่องสำคัญข้อที่1ก็คือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยก็สมบูรณ์มากแล้วก็เลยกว่าที่กรอบที่ตั้งไว้ในหลายเรื่องนะครับที่สำคัญก็คือคนมาใช้ที่นี่เนี่ย มากขึ้นมากขึ้นและที่สำคัญก็คือ อายุน้อยลงน้อยลงส่วนเนื้อหาก็จะมี 4-5 เรื่องด้วยกันนะคือพวก hardcore อยากศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าหาหนังสืออ่านมาค้นก็มีครับ อันที่สองเนี่ยอยากปฏิบัติธรรมอย่างจริงๆแล้วก็มีหลักสูตรภาวนาทั้งแบบอานาปานสติแบบเคลื่อนไหวหลวงพ่อเทียนแบบหมู่บ้านธรรมแบบท่านอาจารย์โคเอนกานะครับและแบบ ชิลๆโยคะ นะครับหรือหัตถศิลป์หัตถกรรมจนถึงแม้กระทั่งจัดดอกไม้ แต่บางคนยังอยากแบบขอเพลินๆได้ไหมเราก็มีดูหนังหาแก่นธรรมมาฟังเพลงนะครับเอาก็แบบชิลๆมีตอนนี้มีพระท่านทำเกมบอร์ดเกมแต่เกี่ยวกับพุทธศาสนาหลายคนงงตอนแรกผมยังงงเลยครับก็เอาว่ามีหลากหลายแบบ ท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยแต่งกลอนไว้บทหนึ่งนะพุทธทาสจากอยู่ไปไม่มีตายยังอยู่กับท่านทั้งหลายแต่หนหลังและท่านบอกว่าทุกวันนัดสนทนาอย่าเลิกแล้งทำให้แจ้งที่สุดได้เลิกตายกัน จริงๆเนี่ยตายแต่กายแต่ทำคำสอนของอาจารย์พุทธทาสเนี่ยสิ้นไปแล้ว30 ปีก็ยังอยู่จริงๆของพระพุทธเจ้า 2,600 ปีแล้วก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นผมต้องใช้คำว่า งานธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้มันคือหัวใจ อาจารย์พุทธทาสเนี่ยเอามา apply ให้กับยุคสมัยนะครับแล้วทุกวันนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าสิ่งที่ท่านสอนเนี่ยนะครับแล้วก็ท่านเอาเครื่องมือสื่อสารใหม่ๆมาใช้ในยุคของท่านเมื่อ 5-6-10 ปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่า เด็กๆบอกจ้าบมากนะทุกวันนี้เนี่ยนะครับ งานที่พวกเราทำแล้วผมเองได้สัมผัสรวมทั้ง เพื่อนพ้องภาคีที่มาช่วยงานกันมากมายเนี่ยบอกว่างานมันเอาไปใช้ได้ในชีวิต ให้ร่วมกับสมัยและผู้คนเรียนรู้ได้เพราะผมเชื่อว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นประจักษ์พยานคือธรรมของพระองค์นั้นแท้อยู่แล้วแต่พอเรามาปรับประยุกต์ด้วย บริบทที่เหมาะสมก็เป็นประโยชน์ขึ้นท่านอาจารย์พุทธทาสทำไว้เยอะมากอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นทุกวันนี้อยู่มีระบบ ดิจิทัลเข้ามาใช้นะครับ เขาเรียก digital transformation หรือ AI หรืออะไรที่ไม่รู้ Big Data ส่วนมากเราก็ปรับตัวเพื่อจะใช้ เครื่องมือเหล่านั้นหรืออัลกอริทึมที่มันเข้ากับงานทำนะครับเช่นเราสร้างเขามี Traveloka เขามี Agoda ส่วนมากเรามี Pagoda นะครับก็เป็นธรรมเจดีย์ออนไลน์เพื่อให้คนอยากไปไหนเรื่องธรรมะนะทางนี้เที่ยวด้วยหาที่นอนด้วยหาที่ปฏิบัติธรรมหรือหาธรรมะฟังของครูบาอาจารย์ก็อยู่ในออนไลน์นั้นเราก็นำมาปรับประยุกต์ผมเชื่อว่าจากการที่คนมามากขึ้นแล้วก็หลากหลายวัยมากขึ้นเนี่ยก็คงเดียวแบบเดียวกับผมและท่านทั้งหลายที่มาแล้วเกิดประโยชน์แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ได้ก็เลยมากันครับ ใน รอบ 12 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำงานอยู่ 4-5 แนว แนวที่ 1 ก็คือเราจะบ่มเพาะพัฒนากิจกรรมงานธรรม นะครับให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆแล้วก็เงื่อนไขทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงนะครับบ่มเพาะพัฒนาสาธิตแล้วก็ขยายวงไปทำอย่างที่ผมเล่าแล้วคือตักบาตรเดือนเกิดตอนนี้ก็ไปทำเกือบทั่วประเทศแล้วสวดมนต์ข้ามปีทำกันทั้งประเทศอันนี้ทั้งประเทศเลยอย่างนี้เป็นต้นแล้วเราก็นำมาปรับปรุงพัฒนานะครับ แล้วเราก็มีการเรียนรู้การส่งเสริมการติดปฏิบัติธรรมต่างๆมากมายเนี่ยในช่วง 9 วันที่เราจัดกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 20 จนถึงวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ผนวก 3-4 เรื่องไว้ด้วยกันโดยบางส่วนเราทำเองบางเรื่องก็ ภาคีมาขอทำให้นะครับผมอยากจะสรุปว่า 3 เรื่องที่เราทำอันที่ 1 คือเชิงแบบเชิงประเพณีพิธีกรรมก็คือ คล้ายๆเฉลิมฉลองทำบุญครบรอบ 12 ปีมีสมเด็จธงชัยท่านเมตตามาแล้วก็สมเด็จประยุทธ์เนี่ยท่านให้แนวทางมาว่าให้สร้างสังคมรมณีเราก็นิมนต์พระมาแสดงธรรมเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคือเรื่องเอาธรรมะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตเช่นในวันอาทิตย์ก็จะมีเรื่องโจทย์ว่าธรรมะแก้ปัญหาความเจ็บป่วยได้จริงไหมนะครับหรือ มีพระคิลานธรรมนะครับมาจัดกิจกรรม นะฮะ มีอาจารย์สุรศักดิ์มาแสดงธรรมคือกลุ่มที่2คือกิจกรรมน้อมระลึกแล้วก็เอาธรรมะมาใช้ในชีวิตแต่อีกอย่างสำคัญเนี่ยเรามองถึงเรื่องของกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆโลกนี้มันเปลี่ยนมาใช้ระบบดิจิทัลกันมากขึ้นผู้คนก็ติดตามทางออนไลน์มากขึ้นแล้วก็มีกิจกรรมเพื่อไปสู่กลุ่มเป้าหมายใหม่ๆเช่น อันที่หนึ่งก็คืองาน สื่อ สร้างสรรค์นะเราก็มีทำอะไรก็ทำนะครับที่ทางกองทุนสื่อสร้างสรรค์เนี่ยมาสนับสนุนให้กับเราทำเพื่อไปสู่สังคมกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆที่เรามองไว้เนี่ยตอนนี้ก็มี 3-4 กลุ่มกลุ่มที่1ก็คือพวก ผู้ใช้ โซเชียลทั้งหลายนะครับได้ดิจิทัลทั้งหลายไปในแวดวงนั้นนะเพื่อไปให้ถึงกลุ่มผู้ใช้เหล่านี้อันที่2คือกลุ่มวัดและพระ กลุ่มที่3เนี่ยถ้าหากว่าท่านลองกลับไปดูเนี่ยใครเข้าวัดมากที่สุดใครบำรุงพระมากที่สุดใครดูแลพระมากที่สุดผู้หญิงทั้งนั้นนะครับฉะนั้นเราก็เลย ตกลงว่าเราต้องดูแลผู้หญิงท่านอาจารย์พุทธทาสก็ย้ำไว้บอกว่าผู้หญิงเนี่ยสำคัญนะจริงๆอ่ะทุกท่านลองกลับไปดูใครเป็นคน อุ้มชูท่านแม่ทั้งนั้นแหละนะครับพ่อเนี่ยทำงานและแม่คือผู้อุ้มชูอาจารย์พุทธทาสบอกว่าแม่เนี่ยเป็นคนให้จิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตั้งใจที่จะทำงาน ให้กับผู้หญิงที่เรียกว่าเครือข่ายธรรมมาตา ที่เราครบ 12 ปีแล้วก็อาจารย์พุทธทาสจากไปแล้ว 30 ปีแล้วท่านก็ย้ำไว้บอกว่าสวนโมกข์ทุกที่พุทธทาสทุกคนฉะนั้นในวาระ 12 ปีนี้นะครับเรากำลังจะบอกว่า 9 วันที่เราจัดเนี่ยเป็นเพียง ชวนระลึก แต่จริงๆแล้วทำกันต่อไปตลอดไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว สวนโมกข์ไม่ใช่เฉพาะที่นี่ถ้าท่านไม่เคยมาที่นี่ก็แวะมานะครับมาใช้ถ้าชอบก็มาช่วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสวนโมกข์เป็นได้ทุกที่แม้กระทั่งที่บ้านท่านหรือในใจของท่านในที่ทำงานของท่านมาช่วยกันสร้างเอาหลักธรรมของพระพุทธองค์ที่ให้ไว้แล้วถ้าหากว่า ชอบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยได้เนี่ยท่านก็มา ร่วมด้วยช่วยกันกับพวกเราเมื่อนั้นท่านก็กลายเป็นพุทธทาสได้เพราะฉะนั้นพุทธทาสก็จะอยู่ไปไม่มีตายสวนโมกข์ก็มีได้ทุกที่มาช่วยกันครับที่ไหนก็ได้ครับท่านเองแหละครับเป็นคนสำคัญ